คนที่ไม่กล้าฝันยิ่งใหญ่ คือคนที่ไม่มีวันได้ค้นพบความยิ่งใหญ่ นี่คือคำพูดที่สะท้อนถึงความเป็นฟรานซิสเบคอน นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกด้วยการคิดนอกกรอบ และการค้นคว้าวิจัยที่ไม่ยึดติดกับแนวคิดเก่า สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต ทุกท่านคงเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของนักปรัชญา และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่มามากมายแล้ว แต่วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของฟรานซิสเบคอนในมุมมองใหม่กันครับ ฟรานซิสเบคอน นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ผู้มีบทบาทสำคัญ ในการพัฒนาวิธีการคิดนอกกรอบและการค้นคว้าวิจัย เบคอนเป็นที่รู้จักในฐานะผู้บุกเบิกวิธีการทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ เขาเชื่อว่าการคิดนอกกรอบและการทดลองสามารถนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เขาได้เน้นถึงความสำคัญของการไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ และการเปิดรับมุมมองใหม่ๆ การวิจัยและทดลองเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบความจริง ฟรานซิสเบคอน ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆ เช่น ไอแซค นิวตัน ที่นำแนวคิดของเขามาใช้ในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เราสามารถนำข้อคิดจากฟรานซิสเบคอนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ หนึ่ง กล้าที่จะคิดนอกกรอบและเปิดรับมุมมองใหม่ๆ สอง ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆและกล้าทดลองสิ่งใหม่ สาม การวิจัยและการทดลองเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบความจริง หวังว่าเรื่องราวของฟรานซิสเบคอนในวันนี้ จะช่วยให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจ และแนวทางในการก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกในครั้งถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ